แสนแตกแจกหอมเหรอ
ก็เขาบอกว่าใครบอกนะเขาบอกให้หอมกันก็พี่ฟ้าเลยบอกว่าถ้าจะให้หอมก็โอนมาแสนหนึ่งก็คิดว่าไม่ไม่มีใครโอนมาหรอกจำนวนเงินมันเยอะ
เออ เออ
สรุปก็มีจริงๆก็ต้องทำตามคำพูดก็แค่นั้นค่ะไม่มีอะไร
ก็เหมือนน้องหอมพี่พี่หอมน้องแหละ
อืม
แล้วตกใจไหมที่เขาโอนมาจริงๆหนึ่ง
เออ
ตกใจ
แสนบาทอ่าฮะ
หนูตกใจนี่พี่ฟ้าก็ตกใจพี่ฟ้าไลฟ์อยู่ดูพี่ฟ้าเงินเข้าแล้วแสนหนึ่ง
เข้าบัญชีใคร
ดีดู
เห็นเห็นบอกว่ากรี๊ดลั่นห้องเลยเหรอ
ค่าเสียหายค่าเสียหาย
ก็ไม่หายเหรอ
หนูต้องเสียหายไหมเขาหอมหนู
เออ
แล้วแล้วแบ่ง
อะ
ได้ยังไง
กันไหมแล้วแบ่งกันไหม
แสนนี่ต้องไปหาหารสองไหม
ไม่หารเพราะว่าเดี๋ยวมีอีกให้ให้พี่ฟ้าหอมหนูก็ได้อีกแสนหนึ่ง
เออ
ดาราก็ทำไม่ได้นะ
เออ ต้องเกทับไหมอิงฟ้าว่าต้องถ้าอิงฟ้าหอมชาลอตสองแสนไปเลย
ก็คุยกันแล้วว่าคนละแสน
เออเอาแสนก่อนเหรอ ไม่มีการหารเนาะของใครของมัน
ไม่ไม่ไม่ค่าเสียหายกันไป
ไม่หาร
เออ moment ที่แฟนคลับขอร้องให้ทำเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็น่ารักดีจริง ๆอ่ะเขาหอมเกับทั้งกองแล้วนะ
เออ
แต่ว่าเขาแค่อยากเห็น
เออ
moment หนูกับชาลอตแค่นั้นแหละ
เออเขินไหมล่ะชาลอตเขินไหมเขิน <laughs> อาการเขินมันเป็นยังไงอะ
ไม่เคยนะไม่เคยไม่เคยหอมแก้มพี่ฟ้าไง
เออ
เอาลองใหม่ไหมล่ะ
อ่าอ่า
อะ เข้ามาก่อนที่จะเป็นแม่
รีบจังเลย
แต่ตอน แต่ตอนอ่าไหนลองลองหน่อยดิอ่ะ
ต้องอยู่กันสองคนอันนี้เขินหนู
เออ
อ๋
เขิน
เออ
อ
พอเราลากมาสัมภาษณ์เนี่ยเอาอีกแล้วใช่ไหม
เออสัมภาษณ์จะรู้เลยเตรียมเตรียมใจไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่หอมแก้มก็รู้ว่าเดี๋ยวก็ต้องโดน
เลอะ เออ เออยังไงความสัอ่าตั้งแต่เก็บตัวมาด้วยกันนี่นอนนอนห้องกันด้วยกันความสนิทสนมมันมากขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมฮะ
ก็มากขึ้นนะ
คุยกันมากขึ้นนะ
อืมอืม
ก็แบบช่วยกัน support นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างที่แบบช่วยกันได้อย่างเช่นแบบ
อืม
อ่า
ช่วยแบบรูดซิปช่วย
อ่าอุ้ยช่วยรุดสี
โอ๊ย
เดี๋ยวรู้สึก
ลูกสาวบริการ
อะไรยังไงรู้สึกยังไง
เออ
ล้อเล่น
เออ
แล้ววันนี้แบบ เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครอะ
อ่ะเร็ว
ตกใจเลย
เราอยากไปเล่นกับเขา
ก็ช่วยกัน support อย่างบางทีแบบผู้หญิงเนาะตามภาษาผู้หญิงแบบ
อืม
ของเขิงอะไรที่เราหยิบจับไม่ถนัดเขาสามารถช่วยกันได้
อืม อืม เราช่วย เราช่วยอะไรอิงฟ้าบ้างชาลอต
เราช่วยอะไรอิงฟ้าบ้าง
ก็ ก็
เออนี่อยากเล่นนะเออเดี๋ยวก่อนจะเสร็จแล้ว
ก็ช่วยก็ช่วยแต่งตัวนี่แหละเพราะบางทีซิมาอยู่ข้างหลังเราก็ต้องแบบคอยดึงให้พี่เขาก็ช่วยหนูหนูก็ช่วยพี่เขา
เออ ก็สนิทกันมากขึ้นเนาะ เออ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวแหละไปเล่นน้ำก่อน
ไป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 
โอเคค่ะ